คลิปนี้จะเป็นการสอนการใช้งาน jTable ใน netbean นะครับ เราดูการใช้งาน jTable ใน netbean ว่าใช้งานอย่างไร อันนี้ จะ create project ใหม่เลยแล้วกันนะครับจะเป็น Java project นะครับ jTable test อ๋อ ลืมเอาออก โอเค ไม่เป็นไร นะครับ เราก็จะทำการ new นะครับ from ไม่ตั้งชื่อแล้วกัน วิธีการ การใช้งาน jTable jTable จะเป็นเหมือนกับตารางแสดงผลแสดงข้อมูลนะครับ มันก็อยู่ในส่วนของ Swing Control jTable drag ลากวาง นะครับ ก่อนใช้งานต้องทำการเซตค่ามันก่อนนะครับ หน้าตาของ jTable หน้าตาเป็นยังไงกันดูที่ view กันก็ได้ display หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มี title นะครับ มี เราอาจจะเรียกว่า header นะครับของ title title head มีแถวนะครับ มี record record นะครับ มี field การเซตค่า jTable เซตอย่างไรนะครับ คลิกขวา นะครับ ก็ปกติทั่วไปก็จะเป็นค่าตั้งพื้นฐานขนาดอักษร ไซส์โมเดลมันยังไม่ต้องไปเล่นกับมันตอนนี้ ดูแบบ ธรรมดาก่อน ก็มาที่ table content content มีอะไรบ้าง table model column เซต column ก่อนอย่างไรกับเซตแถว ดูที่ column column ก็จะมี title มี type นะครับ title ก็ คุ้นๆ ใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนนะครับ เราจะลองเปลี่ยนชื่อ title ดูนะครับ เราคลิก โค้ดผมลองเปลี่ยนดูนะครับ f name l name นะครับสี่แถว มีอยู่สี่แถว โอเค ลองดูนะ row อ่าพอเราเปลี่ยนฟุบนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จเห็นไหมครับ ตัวนี้ เปลี่ยนไปละ ชื่อของ record เปลี่ยนไป นะครับสี่แถวลองใส่ดูสิครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับ row ตัวนี้ อ๋อ โฟน โอเค ไม่ได้คลิกมันเลยไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ลบไปสิ เอาใหม่ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ไม่ยอมไม่ยอม อ่ะ ลบมันไป เหลือสองแถว insert เอาใหม่ครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับมัน ทำไม อ๋อ โอเคครับ โอเค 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 ได้สิอ๋ออ๋อ นะครับ รีบไปหน่อย ลองข้อมูลนะครับ พื้นฐานเข้าไป มีอยู่สี่ใช่ไหม ลองดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการใส่ข้อมูลพื้นฐานนะ ทดสอบดูว่าหน้าตาของเจ้า jTable จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือข้อมูลแบบประเภท ใส่สดๆนะ edit เข้าไปเลย อ่ะ เนี่ยข้อมูลก็จะมาอย่างนี้ ตารางแล้วก็สามารถเพิ่มลดได้ขนาดได้นะครับ ดู preview ดูนะครับ หน้าตาตารางเป็นอย่างไร อันนี้คือคร่าวๆ เราจะเห็นผลว่าเราสามารถใช้งานเจ้า jTable อย่างไรได้บ้างนะครับ เวลาที่เรารันโปรเจกต์เราก็ลองรันดูนะ คลิกขวาสั่งรัน อ่า นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ การทำงาน มาดูอีกว่ามันมีอะไรบ้างในเจ้าตัว jTable นะครับ มีส่วนของคอลัมน์นั้นนะครับ เอ่อ type เนี่ยนะครับ ดูชนิดข้อมูล type type ก็จะมีชนิดของข้อมูลพื้นฐานที่เราเราใช้งานโปรแกรมกัน string boolean integer ต่างๆนานานะครับ row แถว เพิ่มแถวเข้าไปหรือเปล่า ในกรณีที่ไอ้เราเขียนแบบ static คือยัดเข้าไปเลย ก็จะยัดเข้าตรงๆ ตรงนี้ ใส่ข้อมูลเข้าไปสักนิดหนึ่ง นะครับ มีอะไรอีกนะมี change variable name นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อมันเป็น jTable หนึ่งก็ก่อนไม่เป็นไร นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ได้แล้ว หนึ่ง วิธีการ ในการใช้ jTable